สวัสดีครับพี่น้องวันนี้กัมีอย่งไรครับวันนี้กับมาเพ่อง<า>แคะครับแพะมีหลายตยวยัวยู่อกี่สตพื่อละนาแถวนี้แม่นองผมเดละดิีสิบสามสิบเลแม่นเม็ดเลยอาอาเีคนะวยไม่ไ้อรวแพ้เจ้าสีครับเนี่แม่นรัาผมแม่นผมจะได้ไ,ดไดหมมาเล่น,นล้าคือดอกแพะ โอ้ยมาบอกแก่เจ้ขอเจ้าของแพะ่คุณชิดนี่ยมาจาการช่องให้บ้านสอดท้วงนะขอสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยิ้มข่าวมันมีแพะงามเลยก็เล่นมาดีสุดนี่ละกับบัวได้นัดหมายกันก่อนเนาะผมกับว่านผู้ใด้ชมาลักแพะร่อันอันอันนี้นี่ช่องช่องใดก็ครับนี่พิสานซองฟังโขงครับพิสานซองฟังโขงครับกับกับมันนี้กับมเล่นน้ำพืน